ก็สวัสดีเพื่อนๆนักธุรกิจใหม่ทุกท่านนะครับ ก็ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับ เข้าสู่ธุรกิจ Legacy นะครับ ก็วันนี้จะเป็นอัดพอดแคสต์นะครับ เกี่ยวกับ คู่มือ Welcome นะครับ Clover Welcome คู่มือเริ่มต้นในการทำธุรกิจครับ อย่างเป็นระบบนะครับ สี่เรื่องที่เราควรรู้ภายใน สามสิบ วันแรกในการเริ่มต้นธุรกิจนะครับ ก็เป็นไงบ้างครับเพื่อนๆหลังจากที่ได้ฟัง อี พี ที่ผ่านมานะครับ คิดที่สองเป็นไงกันบ้าง เราคงได้แนวคิดเกี่ยวกับการทำธุรกิจระยะยาวมากขึ้นถูกต้องไหมครับ ก็ คลิปนี้ อี พี นี้ก็จะมาพูดถึงบทที่หนึ่งเช่นเดิมครับ แต่ว่าจะเป็นคิดที่สามนะครับ เป็นคิดสุดท้ายของบทที่หนึ่งนะครับ ก็คือ helping people to help themselves นะครับ ธุรกิจนี้ครับสามารถช่วยเหลือผู้อื่นให้สามารถช่วยเหลือตนเองได้นะครับ เมื่อคุณครับชวนคนเข้ามาเป็นทีมงานครับ ถือว่า คุณมีภารกิจที่ยิ่งใหญ่เกิดขึ้นแล้วนะครับ ก็คือช่วยเหลือครับให้คำแนะนำให้เขาครับเข้าใจวิธีคิดแล้วก็วิธีการครับในการที่จะประสบความสำเร็จครับ แล้วก็ช่วยให้เขานะครับสามารถช่วยเหลือตนเองได้ แล้วก็ดูแลทีมงานของเขาต่อเองได้นะครับ ดังนั้นครับหากใครคิดว่าเราจะไปชวนคนเก่งๆครับ ชวนเพื่อนอ่าเยอะๆนะครับ ชวนคนที่มีเงินครับ เพื่อที่เขาจะสมัครเข้ามาแล้วเราจะได้สบายครับ เราจะได้สำเร็จง่ายๆ แล้วก็เร็วๆนะครับ หากใครเริ่มต้นโดยที่มีความคิดแบบนี้ครับ จะไม่มีทางที่มีองค์กรที่จะเติบโตในระยะยาวได้อย่างแน่นอนนะครับ เพราะว่าเป็นแนวคิดที่เราคิดถึงแต่ผลประโยชน์ส่วนตัวนะครับ แล้วก็หวังว่าจะให้ตัวเองครับสำเร็จแบบง่ายๆนะครับ ในทางตรงกันข้ามอีกแบบก็คือนะครับ เมื่อคุณชวนใครเข้ามาได้ครับ คุณดูแลเอาใจใส่ทุกอย่างครับ ยิ่งกว่าไข่ในหินนะครับ ออกค่าสมัครให้ครับ คอยบริการรับส่งครับ มา Academy ครับ ซื้อสื่อให้ ซื้อบัตรงานให้ครับ ไปช่วยสปอนเซอร์อยู่ครับ นานๆหลายๆเดือนครับ แบบนี้ครับ ในระยะยาวครับ คุณก็จะไม่มีทางสำเร็จได้เช่นกันครับ เพราะว่าทุกคนครับจะพึ่งพาและ ของอาศัยคุณทั้งหมดเลย หากจะอธิบายให้เห็นภาพง่ายๆที่สุดนะครับ ของแนวคิดที่ว่าเราจะต้องช่วยเหลือผู้อื่นครับ ให้สามารถช่วยเหลือตนเองได้ครับ ก็คือการแนะนำและก็การสอนงานนะครับ เปรียบได้กับในธุรกิจนี้ครับ หรือคุณเป็นโค้ชครับ ไม่ได้มีหน้าที่ที่ตกปลาให้ทีมงานกินครับ แต่เราสามารถ มีหน้าที่ครับในการสอนงานครับ ให้เขาสามารถตกปลากินเองได้ครับ ดังนั้นครับ งานหลักๆของคุณคือการทำให้ธุรกิจนี้ครับ คือการเริ่มต้นในการเรียนรู้ครับ จากสิ่งที่เราเป็นโค้ชแนะนำนะครับ โดยมีความคิดที่ว่าในอนาคตครับ เราต้องสามารถทำทุกอย่างได้ด้วยตนเองนะครับ จากนั้นครับ หน้าที่ที่ของเราก็คือการถ่ายทอดให้ทีมงานสามารถทำเหมือนเราครับ ให้ได้โดยมีขั้นตอนในระบบ เอส ห้า เป็นต้นแบบนะครับ การสอนงานเบื้องต้นนะครับตามระบบ เอส ห้า เลยครับเพื่อให้ทีมงานทำงานด้วยตนเองได้นะครับ ข้อที่หนึ่งนะครับคุณต้องเริ่มต้นอธิบายครับสิ่งต่างๆที่เวลามีคนสมัครและเขาจะได้สิทธิประโยชน์อะไรบ้างนะครับ ข้อที่สองนะครับสอนการทำธุรกรรมออนไลน์ในเว็บครับที่เขาต้องรู้ว่าในเว็บมีหัวข้อมีเมนูอะไรบ้างที่เขาจะสามารถสั่งซื้อสินค้าคีย์ใบสมัคร แล้วก็เช็คแจ้งยอดอะไรต่างๆนะครับ ข้อที่สามนะครับแนะนำให้ทำ Five Start ครับก็คือโดยที่เราครับสามารถแนะนำเขาทำเรื่องของการเริ่มต้นธุรกิจ ห้า ขั้นตอนได้ในเบื้องต้นนะครับ ข้อที่สี่เลยครับสอนพื้นฐานความรู้ก็คือเรื่องของการทำห้าสอนนะครับ หลังจากที่เราออกจากรอบเรียนรู้ต่างๆใน Academy เรานะครับภายใน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงนะครับ ข้อที่ห้าเลยครับชวนทำห้าค้นหาครับโดยการเน้นที่ให้ดูวิธีการมากกว่าผลลัพธ์ครับจากนั้นครับเราก็ทำเคสกับทีมงานเราครับอย่างน้อย สามถึงห้า เคสนะครับหลังจากนั้นครับเราก็ทำห้าสอนวนกลับไปซ้ำอีกภายใน หนึ่งถึงสาม วันนะครับ จากนั้นครับเอาใจใส่โดยดูว่าทีมงานของเราครับมีทักษะที่เหมาะสมกับตำแหน่งและก็ขนาดขององค์กรไหมนะครับและเป็นเป็นที่ปรึกษาตลอดเส้นทางในการทำธุรกิจโดยที่เขาสามารถยืนด้วยขาตนเองได้ในการทำธุรกิจด้วยความเชื่อมั่นของตนเองนะครับ สรุปสามคิดนะครับแนวคิดที่ถูกต้องในการเริ่มต้นธุรกิจนะครับคิดที่หนึ่งครับ This is your own business นะครับนี่คือธุรกิจของคุณเองครับคุณจำเป็นต้องมีการลงทุนสามเรื่องครับก็คือลงทุนเวลาลงทุนแรงครับลงทุนเรื่องเงินนะครับในธุรกิจเครือข่ายนะครับส่วนคิดที่สองครับ This is long term business นะครับนี่คือธุรกิจระยะยาวครับในการทำธุรกิจเครือข่ายครับคุณต้องตั้งเป้าหมายครับอย่างน้อยสามระยะนะครับก็คือระยะสั้นระยะกลางแล้วก็ระยะไกลนะครับ ส่วนคิดที่สามนะครับ helping people to help themselves นะครับก็ช่วยเหลือผู้อื่นครับให้สามารถช่วยเหลือตนเองได้นะครับแล้วก็หน้าที่ของเราคือช่วยให้ทีมงานสามารถทำเหมือนที่เราทำตามระบบ เอส ห้า ได้ครับ ก็ อี พี นี้ก็จะจบบทที่หนึ่งครับในเรื่องของสามคิดนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราเจอกันในคลิปถัดไปนะครับก็เป็นบทที่สองครับในเรื่องของสามเชื่อนะครับ ถ้าพอดแคสต์นี้ดีเป็นประโยชน์นะครับก็อยากให้เพื่อนนะครับกดไลค์ครับกดติดตามแล้วก็กดแชร์ไปให้กับคนที่สนใจธุรกิจเหมือนกันกับเรานะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ